สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Venomedy นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม FC Mobile เหมือนเช่นเคย ซึ่งใครที่หลงเข้ามาดูเนี่ย ผมฝากกดไลค์คลิปนี้และกดติดตามช่องให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ และสำหรับนักเตะที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นั้น เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดดาวรุ่งของไอ้ปืนใหญ่เลยนะ เขาก็คือ Bukayo Saka นั่นเองฮะ ซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยเขาเป็นนักฟุตบอลทีมชาติอังกฤษที่เล่นในตำแหน่งกองหน้าฝั่งขวาหรือปีกที่เติบโตมาด้วยตำแหน่งแบ็กซ้าย ถ้าใครยังจำกันได้นะ ซึ่งเราก็รู้จักนักเตะคนนี้ที่มีทักษะการเล่นที่รวดเร็ว ผ่านบอลแม่นยำ และความสามารถในการทำประตูที่ไม่ธรรมดา สิ่งเหล่านี้ทำให้ซาก้าถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์มากที่สุด จนได้รับฉายาว่า Starboy เลยทีเดียว เอาละเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของเขาในเกมกันเลยดีกว่าสำหรับ Bukayo Saka ที่ผมใช้นะฮะ จะเป็นเม็ดแดงเลเวล 20 โดยอัพที่ความเร็วเป็นหลักอัพสุดเลย เราก็จะได้ค่า finishing มาเพิ่มเติมด้วยนะ ซึ่งจุดเด่นหลักๆจะอยู่ที่เขาเป็นนักเตะที่มีความเร็วและไปกับบอลได้ดี เหมือนในชีวิตจริงเลย รวมไปถึง vision การส่งอะไรพวกเนี้ยเขาก็สามารถเปิดบอลได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนะสำหรับการทำประตูก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน ก็เพราะว่าถ้าเข้าซ้ายแล้วได้ปั่นเมื่อไหร่เนี่ยได้เรื่องแน่นอน ในด้านของ skill move ซาก้าก็มี 4 ดาวทำให้พวก skill หลักๆ meta อะไรพวกเนี้ยเขาสามารถใช้ได้หมดทำให้การบุกจากฝั่งขวาตั้งแต่มีซาก้าเนี่ยทีมของผมทำได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ผมให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีของฝั่งขวาเลย ถ้าใครคิดจะใช้งานเขาผมก็แนะนำเลยล่ะ ในส่วนอื่นๆซาก้าก็มี work rate ที่ high medium นะฮะ ก็คือชอบมารับบอลที่กลางสนาม แล้วก็ลากบุกขึ้นไป แล้วก็มี finesse shot อันนี้ช่วยเรื่องการปั่นโค้ง ส่วน flair ก็เรื่องของการเล่นท่าเนาะ พวกส่งตอกส้นอะไรพวกนี้ แล้วก็มี long shot taker ที่จะทำให้เขาเป็นนักเตะที่ยิงไกลค่อนข้างบ่อย แต่บอกเลยว่าคม คนนี้สุดจัด เดี๋ยวเราลองไปดูในเกมจริงกันเลยดีกว่า สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม FC Mobile นะฮะ โดยมีผม Venomedy เป็นผู้พากย์เหมือนเช่นเคยครับผม เอาละ Arsenal วันนี้จะพบกับทีมอะไรวะเนี่ย ถ้าใครรู้พิมพ์บอกผมหน่อย ผมไม่รู้จักจริงๆว่ะ เอาล่ะเราไปดูเกมกันก่อนแล้วกัน Arsenal เริ่มเคลียร์บอล มาแล้วเดียคันไลส์ออกซ้ายมาแฮร์รี่โคยังทันอยู่บอลกระชอกนิดนึงไงจอร์จินโยแทงมาเสียบอลไปแล้วฮะ จะได้สวนจังหวะนี้ซีดาน ส่งมา โรดี้โดนตัดไปได้เดคันไลท์แทงมา มาติเนลลี่ ฟานเพอร์ซี่ ส่งให้ Bukayo Saka ซาก้าออกขวามาจะแทง ส่งให้เพอร์ซี่ซัดทันที โอ้โห เข้าเลยฮะ จังหวะแรกของเกม ซาก้าส่งให้ฟานเพอร์ซี่ซัดแบบไม่จับ ตรงตาข่ายเลยลูกนี้
He hits it with so much power, the keeper had no chance.
เนี่ยส่งจังหวะ แรกติดครับ แล้วม้วน กลับมาส่งให้ฟานเพอร์ซี่
Fantastic finish.
ยิงเป็นประตูเข้าไปเลย Arsenal ขึ้นนำ1-0
And the ball moving again. What sort of response will we see from them now?
เดบรอย แทงมา
De Bruyne. Diogo Jota.
ขึ้นมาแล้วโจต้าลากมา เรื่อยๆแล้วซัดโอ้โห
Can he take the chance? Frantic action from one end to the other.
เอา คืนทันที เหมือนกันฮะ
They weren't ahead for long,
โจต้าลากมายิงเองเลย
and this match is level again.
นั่งกดเกมซะหน่อย ท่า signature
Well, just look at this again.
เนี่ยลากมายิงอย่างคม
It's so hard to knock off the ball once he gets going.
ซัด เข้าไปเลยปีเตอร์เช็ค
Of course, the defending could be better, but that's a great individual goal.
เซฟไม่ไหว จังหวะนี้ เกม กลับมาเท่ากันที่ 1-1 ฮะ
So back underway. One goal apiece here.
Arsenal จะได้บุกไหมเสียบอลไปแล้วอ้าวยังได้อยู่คาราฟิออรี่
Pedri.
เปดี้ ส่งมาจอร์จินโย
Jorginho.
เสียบอล
Arsenal have given it away.
โดนสวน แล้วเควินเดอะบรอยแทงมาโจต้าจะลากไป ยิงอีกไหมโจต้า
Well, the attacking options appear plentiful.
ออกขวาไปแล้ว ม้วนมาเปิดลื่นนิดนึงมงไปเดอร์เช็คอุ้ย ผวาปัด
Keeper did his job to begin with.
ได้ ยังเท่ากันอยู่
Well, they can't quite take advantage in the end.
ทิมเบอร์ ส่งยาวมาซาก้า คืนเปดรี
Pedri.
ขึ้นมาซาก้ามีพื้นที่ ลากไปแล้วยังไงเข้า กรอบเขตโทษเปิด
Chance to play it in.
ให้มาติเนลลี่ซัดติดนิดนึงแล้วก็ซ้ำไป
Can they forge ahead? And there is the goal to re-establish their advantage.
ไม่มีปัญหา ฮะ ซาก้าเหมือน2 assist นะ เนี่ย ฮะซาก้าลากมา
Well, it's a goal you'd expect him to score, but he kept his cool and he put it away nicely.
แล้ว เปิดให้มาติเนล ลี่
He'll be happy with that.
ซัดไปจังหวะแรกติดบล็อก แต่ว่ายังลูกบอลยังเข้าทางอยู่ ขึ้นนำอีกครั้งของ Arsenal 2-1 ครึ่ง แรกก็มี 3 ลูกแล้วนะเนี่ย
Well, as they kick off again,
เอา
2-1 the current state of affairs.
ซาก้ายังบอลได้คืนมาอาคันยี่
Manuel Akanji.
เปตรี ออกขวาทิม เบอร์
Jurrien Timber.
ส่งพื้นที่ว่างซาก้า ม้วน มาเปิดเดแคลนไลท์อุ้ยซัดไกล
Bukayo Saka. Oh, that is a majestic goal!
โอ้โหวอลเล่แบบไม่จับ
Volleyed home with precision and style.
ซาก้า หยอด ให้เดแคลนไลท์วอล
Superbly done.
Well, let's look at this again.
เล่ หวด ตู้มจากแถวกรอบเขต
He judges the flight of the ball, he sets himself ready to strike it, and then he just hits it so sweetly.
โทษฮะ ซัดตู้มเข้าไปเลย
That's the perfect volley.
เป็นประตูสุดสวย ไม่บอกเลย ว่า
So back underway, 3-1 the score.
ซาก้านี่ ทำเกมได้เยี่ยมจริงๆ
And there it is, the half-time whistle.
หมดปัญหาฝั่งขวาเลยนะตัวเนี้ย ซื้อมาคือจบเลยได้ทั้งยิงได้ทั้งจ่าย vision สุด ยอด
So back underway,
ความเร็วมีด้วย
and an intriguing second half in prospect.
เอาแย่งบอลได้อีก
Emphasis on the clearance, a good one.
มาติเนล ลี่ ออกมาแฮสลีโคล่าขึ้นมาอยู่
And what can they do to stop him running at them?
ยัง ไง เปิดซาก้าจะมง
Not out of the woods yet.
ยังผวาปัดไปได้
Well, able to survive that attacking push.
ลูกโหม่ งก็ไม่ใช่ จุดเด่นของเขาสักเท่าไหร่ อะนะ
De Bruyne.
<laughs> ถ้าพูดถึงอะ โจต้าลากมาแล้ว โจต้าแทงขึ้นมาลึกไปอุ้ย
Nicely cut out.
ได้อยู่ ทิมเบอร์ขึ้นมา ซาก้า
30 minutes to go then.
เสียบอลแล้วจังหวะนี้
Cleared away.
สวนขึ้นมาอีก ขึ้นมาฝั่งซ้ายเตโอเข้ากลาง
Zinedine Zidane.
ซีดานขึ้นมาโจต้า
Jota.
เด่นสุดในแนวรุกของทีมเขาเลยนะเนี่ยเปิดเข้ามามงแต่ ปีเตอร์เช็ครับได้อยู่
Sound piece of goalkeeping.
ไม่เป็นอันตรายเท่าไหร่ฮะจังหวะนี้
Now with Cole.
ลิโค
Declan Rice.
เลคันไลส์
Martinelli.
มาติเนลลี่ม้วนมาแล้วพลิกมา จอร์จินโยเสียบอล
Jorginho.
ฮะช้า
Oh, they have it again.
แต่เอาคืนกลับมาได้ เสียไปอีกแล้ว
Rodri. Now Fabio Cannavaro.
ยังไงสิ ควิซ่า ซิโก้แทงมาลึกไป ยังได้อยู่
Read it well.
โอเค แกะเพลสกันข้างหน้าได้สวย ฟานเพอร์ซี่ส่งต่อซาก้า
Bukayo Saka.
ลากมาให้ฟานเพอร์ซี่ชิ่งกัน ลากขึ้นมาแล้วจังหวะนี้มีอะไรไหมม้วนมาคืน
Saka.
หลังซัดโอ้โห
Chance here. Oh, did so well to deny him.
เซฟได้ฮะจังหวะนี้
They will now make use of their substitutes bench.
จังหวะเตะมุม ขึ้นมาแล้วมงได้ไหมไม่ได้
Carlos Alberto lets them breathe again for now.
เคลียร์ออกมา แล้วก็ หมดเวลาเลยไหม
And the referee decides enough is enough.
กรรมการ เป่านกหวีดเรียบร้อยฮะหมดเวลา
It's the end of the game. Arsenal victorious.
Arsenal ชนะไปด้วยสกอร์ 3-1
That's the main headline from this one.
Well, fairly comfortable
ซาก้าแสดงถึงความอันตรายทั้ง
wasn't it?
3 ลูกเลยนะ
They controlled the middle of the park.
ทั้งลูกส่งลูกเปิดสร้างโอกาสให้เพื่อนได้เยี่ยมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูสรุปหลังเกมกันเลยดีกว่า สำหรับ Bukayo Saka นะฮะเขาเป็นนักเตะที่ผมคิดว่าผมจบฝั่งขวาใน meta นี้กับเขาละก็คือซื้อคนนี้มาตัวจริงยาวๆได้เลยเล่นได้ดีมากทั้งเร็วเลี้ยงบอลดีปั่นคมแล้วก็ในโหมด Manager นี่ AI ฉลาดด้วยนะก็คือทุก play ของเขาอะสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้ทั้งหมดเลยถ้าใครกำลังมองหากองหน้าฝั่งขวาอะไรอย่างนี้อยู่อะผมแนะนำคนนี้เลย Bukayo Saka สมชื่อ Starboy มากๆและถ้าพูดถึงจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆของเขาอะก็คงจะเป็นเรื่องของลูกกลางอากาศนั่นแหละแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เพราะเขาเล่นปีกอยู่แล้วแค่ทำเกมได้ตัดในเข้าไปยิงแค่นี้สำหรับผมคือจบแล้วสำหรับนักเตะคนนี้ยอดเยี่ยมมากๆแนะนำเลย และสำหรับใครที่ต้องการให้ผมรีวิวนักเตะคนไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะฮะสุดท้ายผมฝากกดไลค์คลิปนี้และกดติดตามช่อง Venomedy ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ